ขอเจริญสุข ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ธรรมบรรยายในวันนี้ก็ได้มาบรรยายเรื่องของบารมี10ประการ ให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้สดับรับฟังกัน ก็ด้วยบารมีทั้ง10ประการนี้ เป็นเครื่องสำเร็จประโยชน์ให้ผู้ปฏิบัติ ทุกๆคนได้สำเร็จผลทุกกิจการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความดีอันสูงสุด ตลอดทั้งทำให้ผู้ปฏิบัตินั้นมีความสุข มีความเจริญ มีโภคะ มีทรัพย์สินเงินทอง มีสติปัญญา มีความรู้ มียศ มีอำนาจ มีฐานะ ก็ล้วนแล้วแต่เกิดจากเหตุของการปฏิบัติในธรรมบารมี10ประการนี้ทั้งสิ้น แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ก็ได้ปฏิบัติบำเพ็ญในบารมีทั้ง10ประการนี้ จึงได้สำเร็จประโยชน์อันสูงสุด นำมาซึ่งการตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ถึงแม้แต่พระสาวกทั้งหลาย ไม่ว่าการไหนๆผ่านการบำเพ็ญบารมี10ประการด้วยกันทั้งสิ้น ตลอดทั้งพุทธบริษัททั้งสี่ไม่ว่าจะเป็นภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา ที่ผู้มีความประสงค์มรรคผลนิพพาน เพื่อให้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนั้น ก็ล้วนแล้วแต่บำเพ็ญในบารมี10ประการเปรียบเสมือนเป็นถนนแห่งความดี ของผู้คนทั้งหลายผู้ที่มีจิตมุ่งหวังต่อความดีจิตมุ่งหวังต่อความหลุดพ้น บารมีทั้ง10นี้มีประโยชน์อันสูงสุด ด้วยเหตุนั้นจึงได้มากล่าวบรรยายให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้สดับรับฟังกัน เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้เราท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติยึดถือในแนวทาง นั้นคือทานบารมี อันทานบารมีนี้ยังความสำเร็จประโยชน์ให้ผู้คนทั้งหลายที่ได้ยึดถือปฏิบัติตามแนวทางนี้ ทำให้คนที่เกิดมาในโลกใบนี้ไม่ว่ายุคไหนกาลใดก็ดี อาศัยซึ่งทานบารมีนี้ แล้วก็ได้นำตนละจากเมืองคนนำตนไปสู่สุคติ ไปเกิดในสวรรค์ มีจำนวนมากมายนับไม่ถ้วน ก็ด้วยทานบารมีนี้เป็นการบริจาคทาน การบริจาคทานนั้นทำให้เรามีความสุขใจ ในเมื่อมีความสุขใจแล้วก็เกิดอานิสงส์ขึ้นมาทางใจ อานิสงส์ตัวนี้ก็จะทำให้เรานั้นหากว่ายังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้เพียงไร ด้วยเดชอำนาจแห่งทานบารมีนั้นส่งผลให้เรานั้นจะเป็นคนที่มีโภคะมาก มีทรัพย์สินเงินทองมาก มีของอยู่ของกินเป็นจำนวนมาก ก็ด้วยเหตุที่เราได้สร้างเหตุที่เป็นปัจจัยเอาไว้ เหตุนี้จะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์อันเป็นความสุขนานาประการ อันหนึ่ง การให้ทานนั้น ยังได้ทำลายความตระหนี่ ที่อยู่ในใจของเรา อันความตระหนี่นี้สร้างความเลวร้าย สร้างความทุกข์ใจให้กับเราเป็นอันมาก ไม่ว่าบุคคลใดก็ตาม ที่มีความตระหนี่รัดดึงใจ เขาผู้นั้นก็จะพบกับความทุกข์อยู่ตลอดเวลา ด้วยความตระหนี่นี้ทำให้จิตใจนั้นหดหู่ ทำให้จิตใจนั้นมีมลทิน ทำให้จิตใจนั้นเศร้าหมอง ทำให้จิตใจนั้นไม่ปลอดโปร่ง ในเมื่อมีความหดหู่เศร้าหมองไม่ปลอดโปร่งมีมลทินแล้ว อันความดีทั้งหลายก็จะไม่สามารถที่จะเข้ามาสู่จิตใจของเราได้ จิตใจของบุคคลที่มีความตระหนี่นั้นก็จะปฏิเสธ ธรรมะไม่สามารถที่จะนำธรรมะนั้นเข้าไปสู่จิตใจได้ ก็ด้วยเหตุนี้ทานบารมีจึงเป็นบาทฐานอันแรก ที่จะทำลายความตระหนี่นั้นให้พินาศไปหายไปจากใจของเรา ในเมื่อ ความตนีคลายจิตใจของเรานั้นก็จะเริ่มมีความสุขขึ้น มีความอ่อนโยนขึ้น รู้เหตุรู้ผลขึ้น ในเมื่อรู้เหตุรู้ผลจิตใจอ่อนโยนลง ก็สมควรแก่การฟังธรรม นั้นจึงเป็นบาทฐานอันสำคัญ ในการ ทำบุญถวายทานนี้ ยังความสุขความสำเร็จให้ผู้คนเป็นจำนวนมาก และทานบารมีนี้ ยังให้สำเร็จประโยชน์อันสูงสุด ทำให้ผู้คนทั้งหลายได้สำเร็จมรรคผล เป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนาก็มีจำนวนมากมาย ด้วยเหตุนี้ทานบารมีนั้นจึงเป็นสิ่งที่มีค่าอันสูงสุด หากผู้ที่มีความมุ่งหวังปรารถนาต่อความดี เกียรติเบื่อหน่ายต่อความทุกข์ เพื่อจะหลุดพ้นจากบ่วงทุกข์ทั้งปวง ในลำดับขั้นบันไดที่สองนั้นเรียกว่า ศีล บารมี ศีลบารมีนี้ ยังความสุขให้โลก อันความสุขเกิดขึ้นด้วยศีล จะเกิดความเย็นใจสบายใจ จิตใจไม่เดือดร้อนเป็นวิปฏิสาร อันมีความทุกข์นั้นก็จะไม่มากล้ำกายจิตใจได้ ก็ด้วยเหตุความทุกข์ทั้งหลายที่เข้ามาสู่จิตใจของเราในทุกวันนี้ ที่เราท่านทั้งหลายได้ประสบพบอยู่เป็นประจำ ก็ล้วนแล้วแต่หนทางแห่งความทุกข์นั้นมาจากการ ละเมิดศีลกันทั้งสิ้น ไม่ว่า อันความทุกข์ที่เกิดนั้นจะเกิดขึ้นกับกายก็ดีเกิดขึ้นกับใจก็ดี ถ้าหากว่าเราได้พินิจพิจารณาใช้สติปัญญาพิจารณาโดยแยบคายแล้ว เราก็จะได้เห็นเส้นทางของความทุกข์ว่ามาจากทิศทางใด มาด้วยสาเหตุอันใด ส่วนหนึ่ง ร่างกายของเราที่ได้รับความทุกข์ด้วยการไม่สบายกายมีโรคภัยต่างๆที่เกิดขึ้นกับกายของเรา ส่วนหนึ่งนั้นมาจากบุพกรรมที่ ด้วยเหตุการละเมิดศีลในกาลก่อน จึงส่งผลให้ร่างกายมีโรคภัยต่างๆนานาเกิดขึ้น ในเมื่อมีโรคภัยเกิดขึ้นแล้วก็ยังใจของเรานั้นให้เป็นทุกข์ ยังใจของเราไม่ได้รับความสุข ยังให้เรานั้นได้เสียทรัพย์สินเงินทองต้องไปรักษาร่างกายของเรา นั้นเป็นเหตุแห่งการละเมิดศีล อีกประการหนึ่งบุคคลใดที่ละเมิดศีลด้วยการทำลายชีวิต นั้นบุพกรรมตัวนี้ก็ยังส่งผลให้บุคคล ผู้นั้นเกิดมาใหม่ภายหลังมีชีวิตสั้นพลันตาย ตายเร็วตายไวตายก่อนกำหนด ที่มนุษย์เขาจะมีชีวิตอยู่ ก็ด้วยเหตุนี้ความเดือดร้อนต่างๆหากเราได้สังเกตพิจารณาในชีวิตประจำวันของเราให้ดีแล้ว เราก็จะได้เห็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้นล้วนแล้วแต่การละเมิดศีลห้า ถ้าหากว่าตัวเราเองก็ดี คนในครอบครัวก็ดี หาก ตั้งใจรักษาศีลห้าด้วยกันทุกคน ครอบครัวนั้นก็จะมีความสุข มีความสุขกายเย็นใจอยู่กันอย่างมีความสุข ซึ่งตรงกันข้าม มีการละเมิดศีลห้า ครอบครัวนั้นก็จะเกิดความทุกข์ความเดือดร้อนวิปฏิสาร ก็ด้วยเหตุนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ตรัสแสดงธรรม สีลังโลเกอนุตตรัง ศีลนั้นเป็นเยี่ยมในโลก ศีลนั้นบริสุทธิ์ ก็จะนำพาเรานั้นไปสู่สุคติ มีผู้คนจำนวนมากที่อยู่ในโลกนี้ ได้ปฏิบัติตนรักษาศีล ให้บริสุทธิ์ให้มั่นคง แล้วนำตนนั้นละจากเมืองคนนำตนไปสู่ สุคตินั้นมีจำนวนมากมายอันหาประมาณไม่ได้ แล้วบุคคลที่รักษาศีลนี้ ยังประโยชน์อันสูงสุด คือได้สำเร็จมรรคผลเป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา ก็มีจำนวนมากอันหาประมาณไม่ได้ ยังประโยชน์อันสูงสุด คือหลุดพ้น เข้าสู่มรรคผลนิพพาน ก็มีเป็นจำนวนมาก ศีลนี้จึงเป็นพื้นฐานอันสำคัญของชีวิตของมนุษย์เราทุกคน ถ้าหากว่าบุคคลใดที่มีศีล ก็ถือว่าเป็นคนดีมีค่า เกิดมาชีวิตนั้นไม่เป็นหมัน หากบุคคลใดที่เกิดมาแล้วไม่มีศีล ก็เปรียบเสมือนชีวิตของผู้นั้นเป็นหมันไม่มีประโยชน์ ด้วยเหตุนี้ทางสองอย่างทางหนึ่งคือทางแห่งความสุข อันมีค่า อีกทางหนึ่งทางแห่งความทุกข์คือการละเมิดศีล คำสอนของ พระพุทธเจ้าของเรา สั่งสอนให้มนุษย์ทั้งหลายไม่เบียดเบียน ซึ่งกันและกัน ไม่ให้ทำความทุกข์ให้กับตนและคนอื่นให้เกิดความเดือดร้อน นี้คือบันไดขั้นที่สอง ศีลบารมี บันไดขั้นที่สามเรียกว่าเนกขัมมบารมี เนกขัมมบารมีนี้เป็นการ ถือบวช เป็นการถือบวชออกจากเรือน ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเณรโยคีชีพุทธที่ได้นำตน ออกมาบวช เพื่อรักษาศีลเพื่อประพฤติปฏิบัติธรรม ทำจิตที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับใจ ก็ด้วยโอกาสและเวลาอันมีค่านี้ ทำให้ชีวิตของผู้ที่เข้ามาบวชนั้น ได้รับความสุขก็เป็นการบำเพ็ญ พ้นจากความทุกข์จึงได้สละเพศ ออก มาถือบวชเนกขัมมะบารมีเพื่อยังประโยชน์อันสูงสุดให้เกิดขึ้นกับตน ปัญญาบารมีเป็นบันไดขั้นที่สี่ ปัญญาบารมีนี้ทำให้ผู้คนทั้งหลายเป็นผู้ฉลาด ทำให้ผู้คนทั้งหลายหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ก็ด้วยปัญญาบารมี ก็ด้วยปัญญาบารมีนี้เปรียบเสมือนอาวุธอันสำคัญของนักปฏิบัติทั้งหลาย ที่จะสะสางปัญหาที่อยู่ในใจของเราที่มีมาช้านานไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องความทุกข์นานาประการ อันปัญญานี้เป็นอาวุธที่สำคัญที่ประดับกาย ผู้ที่มีปัญญานั้นจะใช้สอยอาวุธนี้ให้เป็นประโยชน์ทุกเมื่อ จะใช้สอยอาวุธนี้ให้เป็นประโยชน์แก่ตนและคนอื่น นั้นปัญญาบารมีนี้จึงเป็นพื้นฐานอันสำคัญเป็นอาวุธอันวิเศษ ที่จะช่วยผลักดันจิตใจ ของเราให้พ้นจากความทุกข์
ก็ด้วย
ปัญญาบารมี วิริยะบารมี
อันความเพียรนี้เปรียบเหมือนเป็นการก่อ
สร้างความดีให้เกิดขึ้นกับใจ อันความเพียรนี้เป็นการก่อประโยชน์อันสูงสุดให้เกิดขึ้นกับใจของเรา
ก็ด้วยการ
เพียร ละสิ่งที่ไม่ดีให้หมดไปจากใจ เพียรสร้างกุศลสิ่งที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับใจ
ความสืบเนื่องต่อ
กัน จิตใจของเรานั้นก็จะโน้มเอียงไปในฝ่ายที่ดี ฝ่ายที่เป็นกุศล คนทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้ก็อาศัยความเพียรนี้เป็นที่ตั้ง
ในเมื่อ
อาศัยความเพียรแล้วจึงพ้นจากความทุกข์นั้นได้ คนจะร่วงความทุกข์ได้นั้นก็ด้วยความเพียร ขันติบารมี
ความอดทนอดกลั้น ต่ออุปสรรคนานาประการ ที่อยู่ในโลกนี้
เราก็จะมักพบ กับอุปสรรคหลายๆอย่างในชีวิต ประจำวันของเรา
ไม่ว่าเรื่อง
ความไม่พอใจ ทั้งทางกายและทางใจอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับใจ ขันตินี้เป็นการแก้ปัญหาอันดีที่สุดอย่างหนึ่งเปรียบเสมือนอาวุธอันล้ำค่า ที่ทำให้ผู้ประพฤติปฏิบัติผ่านพ้นจาก บ่วงกรรมต่างๆ หากว่าบุคคลใดที่ขาดขันติบารมี ความสำเร็จประโยชน์จะไม่เกิดขึ้นเลย ก็ด้วยขันติบารมีนี้มีหลายๆปัญหา หลายๆอย่างที่แก้ด้วยขันติบารมีคือความอดทนอดกลั้นต่ออารมณ์นั้น ในเมื่อเราอดทนอดกลั้นต่ออารมณ์นั้นได้ ปัญหาและอุปสรรคนั้นก็จะอันตรธานหายไป ถ้าหากเราไม่มีความ อดทน ด้วยขันติ ปัญหาทุกอย่างที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดขึ้น ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็จะยิ่งใหญ่มากๆยิ่งยิ่งขึ้นไป
ก็เรามัก
จะเห็นชีวิตในประจำวันของเราทุกวันนี้ผู้คนทั้งหลายที่อยู่ในโลก มีผู้คนส่วนมาก
ที่แก้ไข
ปัญหาชีวิตด้วยความอดทนก็มีเป็นจำนวนมาก
ส่วนผู้ที่ไม่มี
ความอดทน
แก้ไข
ปัญหาด้วยอารมณ์ของตน
ก็มีเป็น
จำนวนมาก
ก็ล้วน
แล้วแต่นำมาซึ่งโทษซึ่งภัยความทุกข์ที่ใหญ่หลวงนานาประการ
เพราะฉะนั้นเราจึงได้เห็น
สิ่งที่แตกต่างระหว่างขันติความอดทนกับสิ่งที่ไม่มีขันติไม่มีความอดทน เพราะฉะนั้นขันติความอดทนนี้จึงเป็นบาทฐานอันสำคัญที่ทำให้ผู้คนทั้งหลายได้รับประโยชน์อันสูงสุดคือความสุขทำให้ผู้คน
ได้เข้าสู่
มรรคผลนิพพานเป็นจำนวนมาก
ด้วยเหตุ
นี้ธรรมะขันติความอดทนจึงเป็นหนึ่งใน10บารมีที่มีความสำคัญยิ่ง ในการบำเพ็ญบารมี อธิฐานบารมี บารมีที่มีความตั้งใจปรารถนา
ที่ทำให้ผู้คนทั้งหลาย
นั้นได้สำเร็จประโยชน์ด้วยการอธิษฐานบารมี
ไม่ว่าเรา
จะทำบุญอันใดถ้าหากว่าเรามีความประสงค์สิ่งใดเราก็ปรารถนาสิ่งนั้น
ก็จะสำเร็จ
ประโยชน์ได้ดังปรารถนา
ดังพระนางปัตตาจาราในการก่อน
ได้ทำบุญถวายประทีปบูชาพระรัตนตรัย
ก็ในการละ
ครั้งนั้นได้ทำบุญแล้วก็ได้ปรารถนา
ด้วยเดช
กุศลผลบุญที่ ข้าพเจ้าได้ถวายบูชาพระรัตนตรัยขอให้ความสำเร็จประโยชน์จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าขอปรารถ
นาเป็นภิกษุณีรูปหนึ่ง ผู้ที่มีความเลิศเป็นเอตทัคคะในด้านพระวินัย
มาในการยุคสมัยพระพุทธ
เจ้าของเรา
พระนางก็ได้มา
บวชเป็นภิกษุณี
และก็ได้
สมปรารถนาเป็นเอตทัคคะในด้านพระวินัยเป็นผู้เลิศเป็นผู้ที่มีความเข้าใจ
ในพระวินัยฝ่ายภิกษุณียิ่ง นั้นความ
สำเร็จประโยชน์เกิดขึ้นจากแรงปรารถนาที่ได้ทำบุญและปรารถนาสิ่งนั้นก็จะสำเร็จประโยชน์
อธิษฐานบารมีนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อยังประโยชน์ให้สูงสุด
แก่ผู้คนทั้งหลาย สัจจะบารมี
ทำให้ผู้คนทั้งหลายนั้นได้
เชื่อเหตุผลของความจริง
เพราะว่า
สัจจะนี้คือความจริง
ความจริงตั้งสัจจะจริงทำจริงทุกอย่าง ในเมื่อมีความจริงตั้งใจจริงทำจริงทุกสิ่งทุกอย่างก็
จะสำเร็จประโยชน์ได้สมดังปรารถนาเช่นเดียวกัน เมตตาบารมี เมตตานั้นยังประโยชน์สูงสุดแก่ตัวเราเอง
และแก่
โลก แก่ผู้คนทั้งหลายแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะจิตใจที่ประกอบไปด้วยเมตตานั้นย่อมยังความสุขมาให้ตน
เมตตา
นี้มีค่าทำให้ผู้คนทั้งหลายมีความสุขในโลกมนุษย์
ยังความเย็นใจสุข
ใจให้เราอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นเหตุแห่งความสุขนั้นจึงเมตตานี้เป็นสิ่งที่ นำมาซึ่งความสุขทั้งปวง อุเบกขาการวางเฉย การวางเฉยต่ออารมณ์ การวางเฉยในบางเรื่องนี้ก็ทำให้เรานะไม่ได้รับความทุกข์ยากลำบาก
ไม่ได้รับโทษรับภัย
เพราะมีหลายๆปัญหาที่อยู่ในโลกนี้
เราก็ใช้ การวางเฉย
หรือแม้แต่ร่างกายของเราที่
มีความเสื่อมไป
มีความ แก่ชราไปแล้วก็ในที่สุดมีการตายไป ในเมื่อเราเห็นสภาพร่างกายของเราตายไปเห็นความเปลี่ยนแปลงไปตามลักษณะแล้ว ด้วยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นให้ละกาย เห็นว่ากายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ในเมื่อเห็นว่ากายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราก็วางเฉยในร่างกายนั้นเป็นหนทางเข้าสู่มรรคผลนิพพาน ก็ด้วยเหตุการบรรยายบารมี10ประการมานี้ อันเป็นเหตุให้ผู้คนทั้งหลายได้ปฏิบัติแล้วได้ประสบความสุขทุกถ้วนหน้า เป็นหนทางแห่งความสำเร็จ เป็นหนทางแห่งความดี เป็นหนทางแห่งความสุขความเจริญฝ่ายเดียวไม่มีโทษไม่มีภัย เป็นเส้นทาง แห่งการควรเดิน การบรรยายธรรมะ ในบารมีทั้ง10นี้ ที่ได้บรรยายมา
ตั้งแต่ทานบารมีในเบื้องต้นจนถึงที่สุด อุเบกขาบารมีในบั้นปลาย ก็สมควรแก่กาลเวลาก็ขอยุติลง ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจงมีแต่ความสุขสมจำนงจิต ก็ขอให้คิดแต่สิ่งที่ดีมีกุศล ขอความดีทั้งหลายจงติดตน แด่สาธุชนทั้งหลายทั่วกันเทอญ เจริญธรรม